เมนูนี้ดูแล้วเหมือนจะเป็นเค้กแต่จริงๆแล้วมันคือแซนด์วิชครีมผลไม้สด ป้าเคยสอนแซนด์วิชครีมผลไม้สดในรูปแบบสามเหลี่ยมธรรมดาไปแล้ว คลิปนี้ป้าลองมาปรับเปลี่ยนหน้าตาให้มันดูน่ารักขึ้นนะคะ เผื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ เอาล่ะค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำขนมปังมาตัดขอบออก จะตัดมากตัดน้อยขึ้นกับแพ็กเกจที่นำมาใช้งานนะคะ ตัวขอบขนมปังไม่ต้องทิ้ง ทำปังป๊อปได้อร่อยมากด้วย ขายได้ด้วย เคยลงคลิปไปแล้วนะ ยังไงเดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ตัวปังป๊อปไว้ให้อีกทีในช่องคอมเมนต์จ้า แล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องเตรียมไว้ก็คือผลไม้แบบต่างๆ ล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการได้เลย ช่วงนี้สตรอเบอรี่ค่อนข้างแพงแล้วก็หายากด้วยใช้ผลไม้อื่นๆได้เลยนะคะ อย่างเช่นองุ่น นำวิปครีมยี่ห้อที่ชอบมาตีจนกระทั่งขึ้นฟู ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าค่ะ คลิปนี้ป้าใช้ของซันวิปนะ มีขายตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ ป้าเลือกใช้ตัวนี้หลักๆเลยก็คือราคาไม่สูงค่ะ แล้วก็ทนความร้อนได้ดี อีกอย่างตัวเขามีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องปรุงเพิ่มค่ะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ยี่ห้ออื่นๆ ลองชิมดูก่อนนะจ๊ะว่าเขามีรสหวานหรือยัง ถ้าไม่มีก็ต้องเติมสารให้ความหวานเพิ่มนะ ข้อเสียของซันวิปก็คือตามห้างไม่มีขาย แมคโครไม่มีขายนะจ๊ะ ถ้าจะซื้อจากแมคโครอาจจะต้องไปใช้ตัวริชโกอะไรแบบเนี้ย วิปครีมที่เป็นกระป๋องกระป๋องได้ไหมป้า เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีด จริงๆมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะละลายไวมากนะคะ อาจจะทำออกมาไม่ค่อยสวยแล้วถ้าพวกวิปครีมที่เป็นวิปแท้ล่ะคะป้าพวกโฟโมส แองเกอร์อะไรแบบเนี้ยใช้ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ละลายไวเช่นกันต้องรีบปาด รีบแช่ตู้เย็นเลยล่ะ แล้วก็อาจจะต้องปรุงรสเพิ่มด้วยค่ะ ยังไงเลือกเอาตามความสะดวกตามความชอบของเราเลยนะ การตีวิปครีม ให้นำวิปครีม โถตี หัวตี แช่เย็นจนกระทั่งเย็นจัดๆนะคะ ก่อนนำมาตี ใช้ตะกร้อมือได้ไหมป้า ได้แต่ปวดมือมากและบางคนตีไม่ขึ้นถ้าจะใช้ตะกร้อมือตีอาจจะต้องใช้อ่างน้ำแข็ง รองด้านล่างของโถตีในระหว่างที่ตีค่ะ ซันวิปตีเสร็จแล้วใช้ไม่หมดเก็บแช่ตู้เย็นได้นะคะ ใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อย เก็บไว้วัน2วันอันนี้ยังพอได้อยู่ ซันวิปที่ยังไม่ได้ตีแต่เปิดกล่องแล้ว เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ไม่เกิน1อาทิตย์ ถ้ายังไม่ได้เปิดกล่องและอยู่ในช่องแช่แข็งก็อยู่ได้จนกระทั่งถึงวันหมดอายุของเขาอะค่ะ โม้ไปตีไปตอนนี้วิปครีมป้าขึ้นฟูดีแล้วป้าจะตีประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าต้องการทำวิปครีมเป็นสีต่างๆ ก็แบ่งวิปครีมมาผสมสีได้ตามชอบเลย ป้าใช้เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วตักใส่ถุงบีบ ถ้าไม่มีถุงบีบก็ใช้ถุงแกงได้นะคะ ตอนนี้มาประกอบร่างเป็นแซนด์วิชกันค่ะ นำขนมปังที่ตัดขอบไว้มา1แผ่น บีบวิปครีมที่ตีไว้ลงไป เรียงผลไม้ นำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาวางประกบ บีบครีม วางผลไม้ วางขนมปังอีกหนึ่งแผ่น บีบครีม แล้วก็ปาดครีมค่ะ ชั้นของขนมปังจะใช้กี่แผ่นแล้วแต่เลยนะคะ เพิ่มได้ลดได้ การปาดครีมแนะนำว่าให้ปาดทุกด้านนะคะ เพื่อปิดขนมปังไม่ให้โดนลมโดนอากาศ ขนมปังจะได้ไม่แห้งแข็งค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอามาใส่กล่องนะคะ ทำเหมือนเป็นเค้กเลย กล่องใครอยากได้ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ค่ะ เลื่อนไปหาดูได้เลยนะ ที่ป้าทำอยู่เนี้ยไม่ถูกต้อง ไม่ยอมปาดครีมให้ครบทุกด้านค่ะ ขนมปังด้านที่ไม่โดนครีมนะคะ บอกเลยมันจะแห้งแข็งไวมากๆนำวิปครีมที่ผสมสีต่างๆไว้มาบีบตามต้องการได้เลยนะคะ คลิปนี้ป้าจะบีบตกแต่งให้ดูทั้งหมด 4 ลายค่ะ ใครไม่สนใจสามารถกดข้ามไปดูนาทีที่ 8.21 เพื่อดูในเรื่องของการคำนวณต้นทุนได้เลยจ้า ป้าบีบเป็นรูปองุ่นสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ใบสีเขียวลงไป ใครว่าไม่เหมือนองุ่น เหมือนสิ ไม่เหมือนก็ต้องบอกเหมือน ขอบขอบไม่สวยปาดไม่เรียบไม่ใช่ปัญหาค่ะ ใช้วิปครีมบีบตกแต่งได้แบบนี้ เสร็จแล้วถ้ายังสวยไม่พอสามารถโรยน้ำตาลตกแต่งแบบต่างๆได้เลยนะคะ อยากได้น้ำตาลโรย คลิกลิงก์ในช่องคอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะ ป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ทำใส่กล่องเล็กๆแบบนี้ก็สวยดีค่ะ ตะมุตะมิดี ลิงก์สำหรับกล่องแบบนี้อยู่ในช่องคอมเมนต์เช่นกันค่ะ เลื่อนหาดูด้วยตัวเองได้เลย ถ้าจะใส่กล่องแบบนี้ตัดขนมปังให้เล็กหน่อยนะคะ ใส่กล่องแบบนี้ข้อดีก็คือว่าขนมปังที่อยู่ที่ด้านขอบทั้ง4ด้านจะไม่โดนลมโดนอากาศ เพราะว่ามันจะอยู่ในกล่อง แต่ตอนบีบครีมตอนใส่ผลไม้กะกันเองให้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปสูงเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะปิดกล่องไม่ได้ กล่องเล็กแบบนี้ป้าใช้ขนมปังแค่2แผ่นค่ะ เมื่อวางขนมปังแผ่นที่2ลงไปประกบแล้วก็บีบครีม ปาดให้เรียบ ไม่เรียบป้ามีร่องตรงกลางแล้วก็ขนมปังบางส่วนเลยขึ้นมาด้วยแหละ กลัวว่ามันจะแห้ง บีบครีมเพิ่มได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4ด้าน วางผลไม้ลงไปเสร็จแล้วค่ะ ฮะ เรียบไปใช่ไหม แต่งเพิ่มได้ วางน้ำตาลโรย ป้าว่าแค่นี้ก็สวยน่ารักน่ากินแล้วนะ ถ้ายังไม่พอใจแต่งเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูอีก1ชิ้น วางขนมปังบีบครีม ถ้าไม่อยากใช้ผลไม้สดใช้อย่างอื่นแทนได้เลยนะ อย่างเช่นอันนี้ป้าใช้ช็อกชิพ วางขนมปังอีก1แผ่นลงไปประกบ บีบครีม ปาดให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เลอะขอบไม่ต้องตกใจ ซ่อมได้ ชิ้นนี้ป้าจะบีบทำเป็นรูปไอติม บีบโคนไอติมก่อน แล้วก็ทำก้อนไอติม บีบแต่งขอบ โรยน้ำตาลตกแต่งเพิ่ม เธอรอยขีดๆบนเค้กนั่นไม่ใช่เส้นผมหล่นลงไปนะคะ มันคือรอยครีมเด้อ ต้องบอกไว้ก่อนกลัวมีคนเข้าใจผิด รกไม่พอขอโรยช็อกชิปเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูแบบสุดท้ายกันค่ะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ขนมปัง1แผ่นปาดครีมวางผลไม้ ใครชอบครีมหนาๆสามารถบีบครีมเพิ่มในระหว่างชั้นได้ค่ะ วางขนมปัง บีบครีม วางผลไม้ วางขนมปัง บีบครีม จากนั้นปาดให้เรียบ อย่าลืมนะคะ จริงๆแล้วควรจะปาดครีมปิดขนมปังให้หมดทุกด้านเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมปังแห้งแข็ง เสร็จแล้วบีบตกแต่งเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะทำเป็นรูปสายรุ้ง ก้อนเมฆ บีบครีมสีต่างๆเป็นรุ้ง ใช้สีขาวบีบทำเป็นเหมือนก้อนเมฆ บีบหัวใจ น่ารักมาก ทำเองชมเองนะ โรยน้ำตาลรูปดาวเพิ่มอีกนิด โอ้ สุดๆไปเลยค่ะ มาดูตัวต้นทุนวัตถุดิบสำหรับกล่องเล็กแบบนี้ก่อนนะคะ กล่องเล็กป้าใช้ขนมปัง2แผ่น 4 บาท ขนมปังป้าใช้ของฟาร์มเฮาส์ค่ะ แต่ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ วิปครีมใช้ไปประมาณ 30 กรัมนะ แต่ละคนใช้ไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ ปาดมากปาดน้อยไม่เท่ากัน แนะนำให้ชั่งด้วยนะ แล้วมาคิดต้นทุนเองอีกทีเด้อ สมมุติว่าใช้ 30 กรัมเท่ากับป้าซันวิป วันนี้ป้าซื้อมากล่องละ 120 บาท น้ำหนัก 1 กิโล ใช้ไป 30 กรัมก็ 3 บาท 60 สตางค์ ราคาซันวิปขึ้นกับแหล่งที่ซื้อด้วยค่ะ บางร้านถูก บางร้านแพง กล่องและฝาที่ใส่แซนด์วิช 2 บาท 84 สตางค์ อันนี้ป้าสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคานี้รวมค่าจัดส่งแล้ว รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 กล่องเล็ก 10 บาท 44 สตางค์ แต่ว่ายังไม่รวมค่าผลไม้สดและของตกแต่งต่างๆนะคะ ใครใส่ผลไม้ตัวไหนราคาเท่าไหร่ต้องบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ย้ำเลย ต้นทุนวัตถุดิบตัวกล่องใหญ่กันบ้างค่ะ ใช้ขนมปัง 3 แผ่น 6 บาท วิปครีมป้าตีไปประมาณ 45 กรัมนะคะ และแน่นอนแต่ละคนใช้ไม่เท่ากันนะ ถ้าใช้ 45 กรัมจะอยู่ที่ 5 บาท 40 สตางค์ แนะนำให้ชั่งน้ำหนักวิปครีมที่ใช้เองอีกทีเด้อ แล้วก็ราคาวิปครีมที่ซื้อมา ถ้าถูกกว่าป้าแพงกว่าป้า คิดและคำนวณต้นทุนใหม่เองอีกทีนะคะ กล่องและฝาสั่งมาจาก Shopee มีค่าจัดส่งตกใบละ 8 บาท 10 สตางค์หลังจากรวมค่าส่งแล้ว รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 กล่อง 19 บาท 50 สตางค์ ย้ำ 300 รอบ ยังไม่รวมผลไม้สดและของตกแต่งต่างๆ และต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ใครจะทำขาย อย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปด้วย ไม่ใช่บวกพวกนี้แล้วลืมบวกค่าผลไม้ค่าของตกแต่งนะ คิดให้ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวจะขาดทุนเอา ทำเสร็จแล้วเก็บได้นานไหมคะป้า แนะนำให้กินภายในวันเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ขนมปังไม่เสียวิปครีมไม่เสียแต่ผลไม้สดมันอาจจะแบบเก็บไว้นานมันอาจจะช้ำๆไม่อร่อยนะคะ แนะนำว่ากินในวันเดียวกันเลยเนาะ วิปครีมเก็บนอกตู้เย็นได้กี่ชั่วโมงป้า ถ้าเป็นซันวิปตัวนี้เอาไว้นอกตู้เย็นได้ประมาณ 3 ชั่วโมงแต่ไม่โดนแดดนะจ๊ะ แนะนำว่าปาดเสร็จแล้วนำแช่ตู้เย็นทันทีเพื่อรักษาสภาพความสดใหม่ของตัวผลไม้ด้วยค่ะ ถ้าตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นนานๆผลไม้มันอาจจะช้ำเสียได้ง่ายนะ ตอนแช่ตู้เย็นใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะ อย่าให้โดนลมโดนอากาศ แล้วก็อย่าลืมปาดครีมให้ครบทุกด้าน ขนมปังด้านในจะได้ไม่แห้งไม่แข็งค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ